สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เป็นวันที่ฝนตก อากาศฝนตกจากเมื่อวานนะครับวันนี้ ไม่มีแดดนะครับแดดยังไม่ออกนะครับเหมือนจะมีบางๆแหละแต่ยังไม่ไม่ ไม่สว่างมีความสว่างแต่แดดยังไม่เยอะนะครับ ยังครึ้มนะครับครึ้มทั้งวัน อันนี้ก็เป็นเวลาแปดนาฬิกานะครับ เป็นแค่แสงสว่างกระทบลงมาเฉยๆนะครับ เป็นเมฆนะครับ อากาศ ครึ้มนะครับวันนี้ ดูข้างบรรยากาศฝนตกเมื่อวานนะครับ หลังจากฝนตก มาดูกันนะครับว่าจะผลิตไฟตอนเช้าได้เท่าไหร่ อันนี้แผงขนาดสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับใช้ทั้งหมดเก้าแผง ตอนเช้านะครับวันนี้ ต่ออนุกรมกันนะครับอยู่บนหลังคาอีก สี่เอห้าแผงนะครับ แล้วอยู่ข้างล่างอีกสี่แผงเป็นเก้าแผงต่ออนุกรมกันลงมา เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่า มันจะผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับกับวันที่ไม่มีแดดนะครับ เป็นแค่แสงสว่างกระทบลงเฉยๆนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวาน ฝนตกหนักไอ้ฝนตกแรงนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ อันนี้ที่ทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนเป็นตู้เย็น เสียงคอมเพรสเซอร์ดังอยู่นะครับอ่าอย่างนั้นอยู่ ตรงนี้ ก็ยังใช้ไฟ จากโซลาร์เซลล์ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู ว่ามันใช้ได้กี่วัตต์อันนี้ แผงผลิตไฟออกมาได้สามร้อยยี่สิบอ่ามันยังสวิงนะครับเพราะว่าแดดมันยังความเข้มข้นแดดยังไม่มีศูนย์จุด สวิงเยอะเลยครับเห็นไหมครับ ผลิตไฟ เดี๋ยวผมจะต้องปิดตัว อันนี้ผลิตไฟออกมาตามโหลดนะครับใช้จากที่ตู้เย็นแล้วก็เราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับทำงานอยู่ ก็เนี่ยร้อยสี่สิบวัตต์นะครับร้อยห้าสิบวัตต์ ก็ถือว่าใช้แผงได้นะครับ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ได้เอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดโหมดกันย้อน ให้ดู ว่ามันผลิตออกมาได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ต้องคอยปิดดูถึงจะรู้ ขอกด ไฟที่ผลิตออกมาจากแผงนะครับได้ ศูนย์จุดสามเจ็ด กิโลวัตต์ ก็เท่ากับว่านะครับสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับคือไฟยังเหลือนะครับ อากาศแบบนี้อากาศที่ไม่มีแดดนะครับ รันตู้เย็น แล้วก็เราเตอร์เน็ตได้ ใช้ไฟก็อยู่ร้อยกว่าวัตต์ก็จะเหลือไฟอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าวัตต์เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ตรงเมนูตรง ตรงด้านกลางนะครับเมนูกลางซ้ายมือเห็นไหมครับไฟที่เหลือนะครับตรงนี้ ผมปิดระบบการย้อนไว้นะครับให้ไฟทำงานออกมาแล้วจะได้ดูค่ามัน ไฟ เหลืออยู่ในระบบเนี่ยสองร้อยสามสิบสี่วัตต์เลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่ารันตู้เย็นได้ แล้วใช้อินเทอร์เน็ตอีกสักประมาณสามสิบวัตต์นี่นะครับ ไฟเหลือสองร้อยกว่าวัตต์นี่สามารถเปิดพัดลมได้พัดลมสิบหกนิ้วเนี่ยมันกินไฟอยู่ประมาณเจ็ดสิบวัตต์แปดสิบวัตต์ เปิดได้ถึงสามตัวเลยนะครับเนี่ย สามารถเปิดพัดลมได้อีกสามตัวเลยนะครับเนี่ย หรือจะซักผ้าก็ได้เลยนะครับเนี่ยในวันที่ว่าแดดไม่มีแต่ก็ให้มีน้ำไหลปกติเนี่ยเปิดเครื่องซักผ้าได้เลยนะครับ พอดีว่าจะซักผ้าสักหน่อยครับแต่ว่าพอดี น้ำไม่ไหลก็เลยไม่ได้ซักครับ จะว่าจะซักให้ดูไม่เลยไม่มันก็กินไฟอยู่พอๆกันนี่แหละครับประมาณ สามารถ เปิดตู้เย็นแล้วก็ เครื่องซักผ้าอย่างนี้ได้นะครับเครื่องซักผ้าได้เลยเนี่ยไม่ได้เปิดให้ดูเพราะน้ำไม่ไหลวันนี้ ครับแล้วก็ใช้เน็ต หรือเราจะเอาไปเปิดพัดลมได้ถึงสามตัวนะครับตอนเช้าๆอย่างนี้เลยไม่มีแดดนะครับ แผงผลิตไฟออกมาสองร้อยเก้าสิบสามโวลต์นะครับ หนึ่งจุดสาม แอมป์เนี่ยบวกบวกเอาคูณกัน คูณกันออกมา แล้วระบบมันบวกลบกัน ค่าสูญเสีย ค่าอะไรก็จะเหลือไฟอยู่สามร้อยแปดสิบวัตต์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่ง สายสายขึ้นไป ความสว่างเพิ่มขึ้นแสงแดดเริ่มนั่นขึ้นก็ไฟก็จะผลิตขึ้นได้อีกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้สายจากแผงนะครับมาสายสองเส้นต่ออนุกรมกันมาเลยครับสำหรับคนที่แบบติดตั้งเองก็ไม่ได้ยากยุ่งยากนะครับขอเข้าตามระบบมัน ไฟมาเข้าสายสองเส้นจากแผงนะครับอนุกรมกันมาเหลือสองเส้นเนี่ยใช้สายเบอร์หกนะครับ แดงกับดำ ความยาวก็วัดเอานะครับแผงตั้งอยู่ห่างกับเครื่องกี่เมตรกี่อะไรเนี่ยก็วัดเอา ไฟเข้า ผ่านฟิวส์ผ่าน surge ผ่านเบรกเกอร์ ฝั่งนี้จะเป็น ไฟจากการไฟฟ้านะครับ เข้า surge เข้าเบรกเกอร์ ตอนนี้ไฟดับนะครับรู้สึกว่าไฟจะดับเดี๋ยวให้ดู ไฟดับไฟตกนะครับไฟที่บ้านกระพริบเหมือนเมื่อคืนจะเป็นบ่อยนะครับอันนี้เครื่องรีเครื่อง reset restart นะครับเครื่อง restart ละ ตู้เย็นก็ตัดไปแล้วมันไฟมันตกบ่อยนะครับช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเป็นที่ของการไฟฟ้านะครับ อันนี้เพิ่งจะ พอดีได้เห็นอากาศบรรยากาศแบบนี้เลยเครื่องก็ restart ขึ้นใหม่ไฟตกนะครับเมื่อคืนเป็นบ่อย เป็นมาสองสามวันแล้วนะครับอาการแบบนี้เหมือน ไม่รู้เกิดจากหม้อแปลงหมู่บ้านนะครับประมาณนี้พอไฟตกปุ๊บเครื่องก็จะดับนะครับ เครื่องเครื่องไม่ทำงานนะครับไฟตกมันทำงานคู่กับไฟฟ้าบ้านนะครับทำงานขนานกันไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ตัดสินใจหรือหาข้อมูลเกี่ยวกับการ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ว่าทำอะไรแดดไม่ออกอย่างนี้ผลิตไฟได้เท่าไหร่ แดดอากาศครึ้มๆ ก็ฝากไว้ เพื่อนๆคนไหนเขาสนใจนะครับ มีแสงสว่างแต่แดดไม่มีนะครับ เป็นแสงตกกระทบความสว่างจ้าออกมาเฉยๆนะครับ วันนี้ ฝนอากาศฝนตกเมื่อวาน ครับ แต่ยังผลิตไฟใช้งานได้นะครับแค่มีแสงสว่าง ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไป